ไปค่ะพี่น้อง เข้าสวนเก็บมะเขือเทศนำกันเด้อจ้า คุณนะคะสวนมะเขือเทศ yakorn สวนข้าวโพดนะคะ เต็มเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้น้องไม้ค่ะ ผักซี่ป้อม นะคะผักซี่ป้อม ปลูกไม้เด้อจ้าอันนี้ ใบแมงรักค่ะเพื่อนๆ พ่อเก็บแล้วเด้อจ้าใบแมงรักก็ได้ อืม นะคะ พาพี่น้องมาส้มใบแมงรัก นี่มาเด้อมาเก็บไปใส่แกงหน่อไม้เด้อค่ะแกงเห็ดแกงหาว นะคะ เอา มาเก็บปัก บักเขือเทศเล่นกันพี่น้องหลายแห้ง หลายอีหลีเด้อค่ะเดี๋ยว yakorn ถ้าให้พี่น้องเบิ่งก่อน yakorn จะพาพี่น้องหมุนเก็บแล้วจะเด้อ นะคะ สวนมะเขือเทศจ้า ข้าวโพดก็ออกฝัก <coughs> พอเก็บแล้วเด้อเพื่อนเพื่อนเอ้ย โอ้ย สุกี้นี่จ้าสุกี้นี่โอ้ย เหยียบไปแล้วเหยียบไปแล้ว ค่ะ พี่น้อง ดกแท้ดกว่า ดูค่ะ มะเขือเทศปีนี้ดกดกพี่น้อง พาพี่น้องชมก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาเก็บเด้อคุณนะ เก็บให้เพื่อนบ้านเนี่ยค่ะมื้อเช้านี่กระโปรงหนึ่งแล้วจ้ะนี่ หมากมันสู้ yakorn ปิดออกไปแล้วเนาะจ้ะ ค่ะ สุกี้นี่ยักษ์พี่น้องเอาไปถ่าเอาในมันจ้ะ เดี๋ยวมาอัน พาพี่น้องมาดูทางนี้ก่อนนะจ๊ะ ข้าวโพดกับฟักไงเราเด้ค่ะพ่อนะ ข้าวโพดนะคะ เอาลุยสวนมื้อนี้ลุยสวน ทั่วกับบ่อืดพี่น้องเอ้ย โอ้ย หมุนฟ้าข้าวโพด <coughs> นะคะมะเขือเขี้ยมุมนี้พี่น้อง มุมไหนก็มุมไหนนะคะมะเขือเทศเต็มพี่น้องเอ้ย จ้ะ สุดยอดบ่ โอ้ เบิกต้นนี่พี่น้อง ต้องมากองเอเล่อยู่ค่ะ มะเขือเขือดกดกค่ะดกอีหลีเทวแท้ดกว่าเด้อจ้า นอนเริ่มสิลงของ yakorn แล้วค่ะพี่น้อง อ่ะเจ็บเจ็บจะเจ็บ อืม ดูค่ะ นี่น่ะ เนื้อห้อยนอน นอนมาจ่อกินของ yakorn เราพี่น้องมึงดูนะ อ่า นั่นน่ะ เก็บเอาหน่วยสุกมันพี่น้อง ไปหมดเลยนะคะ หน่วยสำนีก็เอาจ้าเนี่ย แล้วเขาก็ไปสุกอยู่บนบ้าน จ้ะ เอาเก็บ <coughs> นั่นแหละ อันนี้ก็ เอาไว้ให้เขาอันนี้ก่อน พวกนี้บ้อนสุกกระดอพี่น้อง เก็บพวกนี้จ้ะ <coughs> ถือฝนแล้วก็แตกนะ ถือฝนมันแตกจ้ะ เอาไว้ให้หนอนกินซะ เนาะ ซุกินี่พัน พันกลมก็มีพี่น้องนะ พันกลมนะคะ มะเขือเทศพันธุ์นี่แซ่บได้พี่น้อง หวานอมเปรี้ยวนะคะนี่อร่อยมากเลยนะ นี่หวานอมเปรี้ยวค่ะนี่ นี่ เก็บเอาหมดเลย นี่ นะคะ พี่น้อง เออนี่ค่ะพี่น้องเอ้ยหนอนกินของ yakorn เอาไปปาดหนอนออกเนาะจ้ะ แม่หนอนกินมะเขือเทศมึงดู โอ้ยหน่วยใดกับหน่วยใดหนอนกัด yakorn สิเอาไปปาดมองหนอนกัดออกดอก อ่ะ อ่ะมาเอาฟังพี่พี่น้อง ปลูกเองกินเองจ้า ธรรมชาติจ้าปลอดสาร ค่ะได้หลายแล้วเด้อ ได้เต็มถังพุละมือนี่ มะเขือเทศอีกก่อนนะ เก็บได้เต็มถังแท้ๆมือนี่พี่น้องเอ้ย เอา หมุนป้าก็โคตรเก็บมะเขือ ค่ะ หน่วยจังสิ เอาไปเลยค่ะ ค่ะ มะเขือเทศสวยๆ อ่ะ เก็บต้นถัดไปจ้า มาพี่พี่น้อง ก่อนพาพี่น้องมาพี่จ้ะ ต้นนี้ก่อนเก็บให้ เพื่อนบ้านหมดละจ้ามื้อเช้านี่ เพื่อนบ้านเพิ่นมาขอ เก็บให้เข้าเจ้าเต็มกระโปง ต้นนี้นะคะ หน่วยงามงามพี่น้อง อันนี้เอาไว้ไปสองมืออื่นมืออื่นก็สีเหลืองแดงจ้ะ แดง มาพี่ อือ หมุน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  อืม พี่น้อง อืม พี่น้อง yakorn เอาไว้เอาเมล็ดเขาจ้ะนี่ เอาเมล็ดเขาซูกินี่จ้ะหรือว่าบักบวบเนาะจ้ะ บวบฝรั่งจ้ะ ถ้าเอาเม็ดเขาไปปลูกพี่น้อง ปลูกปีถัดไปเนาะ โอ้ย ขา yakorn ไปต่ำกล้อง โอ้ยไปซูนลนเราบันหน่วยนึงนะ โลนไว้ไว้พี่น้องมันพลอยคือหยังในโขม อันนี่มันน่ะ เอา นี่ก่อนว่าแล้วว่ามันสิเต็มถัง เต็มถังแล้วนั่น โอเคคือปีนี้ดกแห้ง yakorn เก็บไปแล้วสามถังค่ะพี่น้อง สามรอบเนาะค่ะ สามรอบรอบละถังไหมพี่น้อง เป็นหมากดีแห้งปีนี้ นั่นนะจ๊ะ เอา เห็นบ่ เห็นนะพี่น้อง มะเขือเทศเต็มถัง เอา ไปค่ะพี่น้อง เอามะเขือเทศไปทำกับข้าวกันนะคะ มื้อนี้กะ เอาคลิปน่ารักน่ารักมาฝาก จากท่านผู้ชมไปแล้วสำหรับคลิปนี้แล้วจ้า ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ก่อนแน่เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้จากลาท่านผู้ชมไปแล้ว สวัสดีจ้า